ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆนะที่เข้ามาชม ช่อง Fishing J นะครับ วันนี้ก็จะพามายิงปลาที่เดิมนะครับ ห่างหายไปนานนะครับช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยครับ วันนี้ก็มีเวลาประมาณ ถึงเที่ยงนี่นะครับ เดี๋ยวลองมายิงปลาดูครับ รอดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหมวันนี้ กำลังจะยิงเลยครับ มุดลงไปแล้วครับกำลังจะยิงเลยเมื่อกี้ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับ อ๋อโดนอยู่ครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่นะครับตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ผมเก็บปลาก่อนนะครับ ก็ย้ายมานั่งอีกที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะครับ ลมมันแรงมากเลยครับ ดูคลื่นน้ำนี่ครับ ไม่รู้มันจะลอยหรือเปล่านะครับปลา ดูกันต่อไปครับ ไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับ น่าจะไม่โดนครับผม รอดูตัวต่อไปกันครับ ไม่โดนนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวจะลองย้ายหมายดูนะครับ ปลาเงียบครับวันนี้ หรือเป็นอากาศมันเย็นก็ไม่รู้นะครับ วันนี้อากาศเริ่มเย็นมากแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองย้ายหมายดูนะครับ ผมต้องกลับแล้วนะครับ ฝนก็ตกด้วย เวลาอยู่บ้านนะไม่ตกหรอกครับ เวลาออกมาอย่างนี้ฝนตกเลยครับ เดี๋ยวผมถึงบ้านผมจะถ่ายปลาให้ดูนะครับ ผลงานปลาวันนี้นะครับ ได้พอกินครับวันนี้